ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลก็ปรากฏว่าคุณชาญพวงเพชร มาผู้มาท้าชิงบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทธำรงวิทย์ธูปกระจ่างเป็นฝ่ายชนะในการเลือกตั้งไปนะครับ ก็เป็นการชนะที่สูสีมาก มันไม่ถึง สองพัน คะแนน เพราะฉะนั้นผลการชนะในลักษณะนี้ชี้อะไรอย่างไร เราน่าสนใจมากที่เราจะ มาวิเคราะห์ มาลองมองดูนะครับ ว่าผลการเลือกตั้งที่อบจ.ปทุมธานี จะเกี่ยวพันกับการเมืองในระดับชาติต่อไปหรือไม่อย่างไร พวกเราคงทราบกันดีนะครับว่า นายกอบจ.ปทุมธานีเที่ยวนี้เนี่ยมีการขับเคี่ยวกันค่อนข้างหนักจนเป็นที่สนใจ ของคนจำนวนมากในประเทศไทย เพราะเป็นการเลือกตั้งเหมือนกับเลือกตั้งซ่อม เนื่องจากวาระของนายกอบจ.ทั้งประเทศเนี่ยนะครับก็จะหมดอายุกันประมาณปลายปีนี้ แต่มีสามจังหวัดครับ ที่ชิงลาออกก่อนนายกคนเก่าชิงลาออกก่อนเช่นที่ปทุมธานีนี่ครับ บิ๊กแจ๊สซึ่งเป็นนายกอบจ.ปทุมธานีคนเก่าก็ชิงลาออกก่อนทำให้มีการเลือกตั้งกันใหม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วผลก็อย่างที่ผมบอกไปแล้ว คราวนี้ลองมาดูกันนะครับว่า ขณะที่มีการขับเคี่ยวกัน ช่วงชิงคะแนนนิยมกันอยู่ตลอดเวลานั้นก็เป็นที่รับรู้กันทั่วไป นะครับว่าคุณชาญพวงเพชรหรือที่เรียกกันว่าลุงชาญใจดีในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะครับ ก็มีพรรคเพื่อไทยสนับสนุน ชัดเจน เพราะคุณทักษิณเองก็ดีนะครับคุณโอ๊คลูกชายคุณอุ้งอิงลูกสาวซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็ไปปรากฏตัวเหมือนกับไปช่วยหาเสียงกันอย่างชัดเจน นะครับคุณทักษิณนี่ก็ไปร่วมงานบวชของคนที่สนับสนุน ลุงชาญใจดีเนี่ยนะครับ อย่างชัดเจนมีการขึ้นป้าย เป็นการแสดงออกนะครับ ถึงการสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทย ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่า งานนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยแพ้เนี่ยน่าจะส่งผลกระทบกับการเมืองระดับชาติ แต่ปรากฏว่าคราวนี้พรรคเพื่อไทยชนะ เรามาดูกันนะครับว่า พรรคเพื่อไทยหนุนลุงชาญ และชนะการเลือกตั้งนายกอบจ.เที่ยวนี้ก็ต้องยอมรับว่า ก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง คุณทักษิณพรรคเพื่อไทยและลุงชาญเนี่ยนะครับ ได้ระดมสรรพกำลังทุกอย่างในการระดมบ้านใหญ่ของปทุมธานีมารวมตัวกันมีการนัดประชุมนัดวางแผนกันหลายรอบทีเดียว เรียกว่าบ้านใหญ่ปทุมธานีหลักๆทั้งหลายเนี่ยมารวมตัวกันช่วยลุงชาญเป็นด้านหลัก ส่วนบิ๊กแจ๊สเองนั้นนะฮะ เดิมกระแสข่าวบอกว่าพรรคก้าวไกล น่าจะมีส่วนสนับสนุน แต่ปรากฏว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ออกมาพูดชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลนะครับ ไม่ได้มีส่วนสนับสนุน ผู้สมัครคนใดในการชิงชัยนายกอบจ.ปทุมธานี ตรงนี้ก็อาจจะทำให้การสนับสนุนหรือหนุนช่วยนะครับของคนที่มีจิตใจผูกพันกับพรรคก้าวไกลนั้น อาจจะไม่ได้มีเต็มที่แต่แน่นอนที่สุดครับว่า คนที่เคยสนับสนุนหรือคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือเคยสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งสสเนี่ย เมื่อมีผู้สมัครเด่นๆสองคน คือคนหนึ่งพรรคเพื่อไทยสนับสนุนอีกคนหนึ่งถึงแม้จะไม่ประกาศชัดเจนว่าใครสนับสนุน คนที่ชอบพรรคก้าวไกลส่วนหนึ่งก็น่าจะไปลงคะแนนให้บิ๊กแจ๊สหรือลงคะแนนให้ กับบัตรที่ประสงค์ไม่ลงคะแนนให้ใครซึ่งปรากฏว่า ในจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับในจำนวนประชากร เก้าแสนเนี่ยมีคนมาใช้สิทธิ์ สี่แสน และมีคนที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนให้ใครเนี่ยนะครับ สามหมื่น กว่าเสียง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชี้เห็นชัดเจนว่า คะแนน สองแสน กว่าของแต่ละคนที่ได้ ผู้ชิงชัยหลักทั้งสองคนทั้งบิ๊กแจ๊สทั้งลุงชาญเนี่ย ก็คะแนนก็สูสีกันมาก ก็ชี้ให้เห็นว่า ฐานเสียงที่สนับสนุนทั้งสองคนเนี่ย นะครับน่าจะใกล้เคียงกัน การแพ้ชนะนี่ก็นิดหน่อยนิดเดียวเท่านั้นเอง นะเป็นที่ชัดเจนว่าของลุงชาญนั้นเมื่อชนะก็ย่อมส่งผล ไปถึงทำให้พรรคเพื่อไทยมีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นด้วยเพราะประกาศตัวชัดเจน นะครับว่าพรรคเพื่อไทยสนับสนุนลุงชาญแต่ขณะที่บิ๊กแจ๊สเนี่ย ไม่ได้มีใครมาประกาศตัวสนับสนุนชัดเจนเพราะฉะนั้น แพ้ก็เป็นเรื่องของบิ๊กแจ๊ส ชนะก็เป็นเรื่องของบิ๊กแจ๊สแต่วันนี้บิ๊กแจ๊ส ไม่ได้รับเลือกตั้งคือแพ้เลือกตั้งก็เป็นเรื่องของบิ๊กแจ๊ส เราลองมาดูกันนะครับว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทย นะฮะโดยเฉพาะคุณทักษิณเนี่ยก็คงอาศัยโมเดลนี้ ไปเคลื่อนไหวทำงานหนัก ในแต่ละพื้นที่ที่มีบ้านใหญ่ เพื่อที่จะชิงชัยเอาตำแหน่งนายกอบจ.กลับคืนมา เพราะตอนเลือกตั้งสวซึ่งมีสีเสื้อต่างๆเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย ก็เป็นที่รับรู้กันทั่วไปว่า สีแดงนะครับอาจจะเรียกได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จในการหนุนช่วยคนของตัวเอง ในการเลือกตั้งสวแต่ปรากฏว่าสีน้ำเงิน สามารถนำโด่งสามารถ หนุนช่วยสามารถจัดตั้งจนกระทั่ง สีน้ำเงินนะครับ ที่สนับสนุนผู้สมัครสวเนี่ยเข้ามาจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้เองนะครับในส่วนของเพื่อไทยก็คงยินดีปรีดาที่ ลุงชาญใจดีนี่ชนะการเลือกตั้ง แต่ ผลของการเลือกตั้ง ตรงเนี้ยที่ปทุมธานี ก็คงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับ ไม่ได้เป็นจุดที่เราจะสามารถชี้ขาดไปได้เลยว่าหลังจากนี้ คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งนายกอบจ.ปลายปีนี้ในกรณีที่พรรคเพื่อไทยไปสนับสนุนผู้สมัครในจังหวัดใดก็ตาม และแน่นอนที่สุด การเลือกตั้งนายกอบจ.ปลายปีนี้ ก็คงยังไม่สามารถ ชี้ให้เห็นได้ชัดเจนว่าพรรคการเมืองไหน จะสามารถเข้าไปมีอิทธิพลหรือไปคุม หรือไปมีส่วนสนับสนุนให้ใครได้รับเลือกตั้งนายกอบจ.ทั้งประเทศในแต่ละจังหวัดได้ ผมคิดว่าการเมืองเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นนะถึงจะมีความสัมพันธ์กันระดับหนึ่งกับการเมืองในระดับชาติแต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นโดยเฉพาะนายกอบจ.ก็มีลักษณะพิเศษอยู่ส่วนหนึ่งก็เหมือนกัน นะครับ มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆของอบจ.ปทุมธานีที่เลือกกันไปนะครับเนื่องจากคะแนนทั้งสองคนเนี่ยสูสีกันมาก ลองไปดูคะแนนดิบ ของการเลือกตั้งคราวนี้ไม่ใช่สมัครกันแค่สองคนนะครับสมัครกันสี่คน นะครับ สองคนสูสีกัน นะฮะ สูสีกันที่ได้คะแนน สองแสนกว่าแต่มีผู้สมัครคนหนึ่งได้คะแนน ห้าพัน กว่าผู้สมัครอีกคนหนึ่งได้คะแนนหมื่นกว่า ท่านทั้งหลายลองนึกดูนะครับว่าคะแนน ห้าพัน จากผู้สมัครอีกคนหนึ่ง กับคะแนนหมื่นกว่าจากผู้สมัครอีกคนหนึ่งเนี่ยถ้านำมารวมกันแล้วไปเทให้ไปลงคะแนนให้ผู้สมัครคนหนึ่งคนใดไม่ว่าจะเป็นบิ๊กแจ๊สหรือลุงชาเนี่ยผมคิดว่าคะแนนก็จะห่างออกไปจากนี้ คงจะไม่สูสีกันลักษณะนี้ ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่า ผู้สมัครหมายเลขสี่ เคยเป็นอดีตสมาชิกอบจ.ในทีมเดียวกับบิ๊กแจ๊ส คำถามคือว่าทำไม เขามาลงสมัครนายกอบจ.ทั้งทั้งที่เคยอยู่ทีมเดียวกับบิ๊กแจ๊ส และผลคะแนนของเขาคนนี้นะครับ ปรากฏว่าได้มาหมื่นกว่าคะแนน ถ้าหมื่นกว่าคะแนนนี้ เขายังอยู่กับบิ๊กแจ๊ส ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่า บิ๊กแจ๊สก็จะชนะการเลือกตั้งที่นายกอบจ.ปทุมธานี ใครเป็นคนบริหารจัดการอย่างไร ที่ทำให้ ผู้สมัครเพิ่มขึ้นมาจากสองคนที่ชิงชัยกันเป็นหลักเพิ่มมาเป็นสี่คน และ คะแนนส่วนหนึ่ง ก็ถูกแบ่งออกไปจากผู้สมัครคนใดคนหนึ่งที่เป็นหลักอยู่ ไปยังผู้สมัครคนอื่นๆ โดยเฉพาะคนที่เคยเป็นอดีต สมาชิกอบจ.ที่คราวนี้ลงสมัครนายกอบจ.ได้หมื่นกว่าคะแนน ถ้าหมื่นกว่าคะแนนนี้นะครับ ไปอยู่กับบิ๊กแจ๊สซึ่งเขาเคยอยู่ในทีมเดียวกับบิ๊กแจ๊สเนี่ย บิ๊กแจ๊สก็ชนะไปแล้ววันนี้แต่วันนี้บิ๊กแจ๊สแพ้ไปแล้วครับ เพราะฉะนั้น การเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจ.ปทุมธานี อาจจะมีคนพึงพอใจไม่พึงพอใจผลการเลือกตั้งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เฉพาะจังหวัดเดียวนั้นคงยังไม่สามารถชี้อะไรได้มาก ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยก็อาจจะยังไม่ได้ยินดีปรีดาเต็มที่ คงต้องรอดูปลายปีนี้นะครับที่จะมีการเลือกนายกอบจ.กันทั้งประเทศไทยเราจะเห็นชัดเจนคิดว่า จะสามารถชี้ให้เห็นการเมืองไทย ของการเลือกตั้งสสครั้งต่อไปได้ชัดเจนมากขึ้นครับ ว่าการเมืองเชิงอุดมการณ์กับการเมืองเชิงบ้านใหญ่ ใครจะ มาวินในการเลือกตั้ง ทั้งอบจ.และการเลือกตั้งทั่วไปคราวหน้าครับ